มีสองมีโคมหนึ่งกับตัวหนึ่งครับ แม่ออมทรัพย์ครับ ความสูงร้อยสี่สิบสี่ครับ ท้องได้สามเดือนกว่าแล้วครับ
รับประกันเนาะ
รับประกันท้องเลยครับ เพิ่มกับลูกพันล้านเบิ้มพันล้าน แม่ถุงเงินครับ สูงร้อยสามเจ็ดครับ ท้องกับพยัคฆ์อีสานครับสายใบหยกครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ไม่ได้ไหม
สวัสดีครับ
ดีครับ
เอาอยู่กับไผเนาะมื้อนี้เนาะ
ด้าครับ
อยู่กับพี่ด้าเนาะ
ครับ
อยู่บ้านใดพี่ด้า
บ้านหนองทุ่มครับตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ ฝนบ่ตกเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มีจากตัวพี่ด้า
มีสองมีโคมหนึ่งกับตัวหนึ่งครับ
ครับมาเบิ่งตัวแรกก่อนตัวแรกแล้วซื้อว่าแม่หยังครับ
แม่ออมทรัพย์ครับ
แม่ออมทรัพย์นี่ความสูงเท่าไหร่ครับพี่ด้า
ความสูงร้อยสี่สิบสี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่โอ้เออบักพร้าวแล้ว เบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลำตัวยาว น้ำนุ่มก็เป็นแต่ลายแท้
ลูกเก่งหมดครับน้ำนมดีอยู่
ตอนนี้ท้องแล้วเป็นยังไงพี่ดา
ท้องได้สามเดือนกว่าแล้วครับ
รับประกันเนาะ
รับประกันท้องเลยครับ
ตัวนี้รับประกันท้องท้องกับตัวใดบุเนี่ย
ท้องกับไป ป่าเบิ้มครับ
ท้องกับเบิ่มเบิ่มพันล้านเนาะ
เพิ่มกับลูกพันล้านเบิ้มพันล้าน
ตัวนี้ สาวเรียบร้อยแล้วเนาะ
สาวเรียบร้อยครับ ประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ครับ เบิ่มพันล้าน
ลูกตัวผู้ครับเนี่ย แม่ท้องแล้ว
ตัวนี้รับประกันท้อง เอกสารในท้องเด้อพี่น้องนี่เบิ่มพันล้าน ห้องคอก็ชัดเจน
เกือบกเผาใหญ่ดีครับ
อันนี้เป็นลูกไซส์
ลูกซ้ายเก้าเจริญครับตัวนี้
เป็นเก้าเจริญเนาะ
ใบหลอดครบเพื่อนตัวนี้
อันนี้ก็เป็นลูกเก้าเจริญ
ครับ
ได้จากเดือนแล้วพูดน่ะ
ได้ห้าเดือนกว่าครับ
ขี้ดื้อหลายพี่น้องหยอกคนที่ดี
<laughs>
อันนี้ใบหลอด ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญ
ราคาสิเปิดไว้เท่าไหร่ครับมึง
ราคานี่เปิดไว้สองแสนสามหมื่นห้าพันครับ
สองแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคานี่ซื้อซื้อสองได้สามเลยพี่น้อง
ซื้อสองได้สามครับตัวนี้รับประกันท่องเลย
แม่เพิ่นหนาไงสูง หางกระลามดีดี ลูกตัวที่ใดในท้องครับนะ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามได้เบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเป็นรุ่น
เบิ่มพันล้านครับ
พอเป็นรุ่นตัวผู้ตัวแม่เด้อพี่น้องเอ้ย
คิดว่าที่เป็นตัวแม่หรอครับเพราะว่าได้ผูแล้ว
ครับ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพี่ด้า
ศูนย์หกสองครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งแปดแปด
ครับ
เจ็ดสามสามครับ
ครับจริงกลางมาหาเราได้ราคานี่ต่อรองได้ป่ะพี่ด้า
ต่อรองกันได้ครับ
ครับซื้อสองได้สาม อันนี้ลูกเก่าเจริญเด้อเนี่ย
อ้วนดีครับเนื้อหนังดีเนี่ย
ครับ
กินหัวอาหารเป็น
ไปเบิ่งแม่เดียวเลยพี่น้องบาน ครับมาพ่อกับตัวที่สองบาน แล้วซื้อว่าแม่หยังพี่ด้า
แม่ถุงเงินครับ
แม่ถุงเงินตัวนี้ก็ลำตัวยาวด้วยพี่น้อง
ครับ ยาวหนา
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยสามเจ็ดครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนี้เราท้องกับตัวใดครับเนี่ย
ท่องกับพยัคฆ์อีสานครับใส่ใบหยกครับ
ท้องกับพยัคฆ์อีสานเนาะ
ครับ
น้ำนมเรา รับประกันท้องว่าพี่ละ
ประกันท้องครับ
ตัวนี้ก็รับประกันท้อง
ท้องได้ห้าเดือนกว่าแล้วครับตัวนี้
ครับสิบสามมีนาตามใบนี่แหล้วเนาะ
ครับ
พยัคฆ์อีสาน
พยัคฆ์อีสาน ประกันตำหนิเฮือนครับตัวนี้
ตัวนี้ก็รับประกันตำหนิรับประกันท้องพร้อม
ประกันท้องสาวทุกตัวแล้วครับ
ครับ ราคาเดี๋ยวพี่ละ
ราคานี่แปดหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
แปดหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
โอ้ห่าว บักเก้าก็ห่าว
<laughs> เอาอะไร
แปดหมื่นสามพันห้าร้อย ต่อได้บ่บัด
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้อีกเนาะ ครับราคา
ราคาคุยกันได้คือเก่าเหรอครับ
พอฟังเด้อพี่น้อง ครับ สั่นเก่าไว้สำนีก่อนมักตัวใดก็กิ้งกลางมาพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
โทรมาต่อรองกันได้ครับ
ครับ